การนั่งทำงานนานเกินไปและมีชีวิตอยู่ในลักษณะเนือยนิ่ง ไม่เคลื่อนไหว เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้เกิดโรคกระดูกและข้อในกลุ่มคนวัยทำงาน ซึ่งเป็นภัยเงียบที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในสังคมไทย ความเห็นว่า พฤติกรรมซ้ำๆในชีวิตประจำวัน ที่ทำโดยไม่รู้ตัวเช่น การนั่งทำงานท่าเดิมนานเกินไปการก้มดูมือถือ หรือการยืนนานเกิน ควรทำให้เกิดปัญหาในกระดูกและข้อซึ่งเป็นภัยเงียบที่กำลังกระจายอย่างรวดเร็วในสังคมไทย การมีสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกและข้อที่ดีในระยะยาว ต้องมาจากการคืนสมดุลให้ร่างกายคือการขยับให้ถูกวัด พิธีออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อน ให้เพียงพอและหลีกเลี่ยง กิจกรรมที่กระตุ้นการบาดเจ็บ จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องทำเพื่อป้องกันโรคกระดูกและข้อในกลุ่มคนวัยทำงาน ศูนย์กระดูกและข้อของโรงพยาบาลวิมุตเปิดตัวเพื่อเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับมาตรฐานการดูแลสุขภาพกระดูกและข้อของคนไทย สู่มาตรฐานระดับสากลด้วยแนวคิด อย่าให้ทุกการเคลื่อนไหวต้องสะดุด ซึ่งเป็นการเดินหน้าวิสัยทัศน์ในการสร้างระบบสุขภาพแบบองค์รวม Holistic Healthcare ที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตมากกว่าการรักษาโรคเพียงชั่วคราว จึงเป็นศูนย์ที่มุ่งเน้นในการป้องกัน และรักษาโรคกระดูกและข้อในแต่ละข้ออย่างแม่นยำ ศูนย์กระดูกและข้อของโรงพยาบาลวิมุตมีกลยุทธ์ MOVE ที่ให้ความสำคัญกับ M Mastery of Expertise คือความชำนาญระดับสูงของทีมแพทย์เฉพาะทางตั้งแต่การวินิจฉัย การรักษาจนถึงการฟื้นฟูที่มุ่งสร้างคุณค่าแก่ผู้ป่วย O Orthopedic Innovation การนำนวัตกรรมมาใช้จริง เพื่อการวิเคราะห์ และการรักษาที่แม่นยำ V Value Based Care คือการดูแลที่มุ่งสร้างคุณค่าแก่ผู้ป่วย โดยเน้นการคืน คุณภาพชีวิต และสร้างความสุขจากการใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ และ E Empower Recovery คือการฟื้นฟูที่ออกแบบเฉพาะบุคคล โดยทีมเวชศาสตร์ฟื้นฟูและกายภาพบำบัดเพื่อให้ผู้ป่วยกลับมาเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยในระยะยาว โรงพยาบาลวิมุตเชื่อว่าความเป็นเลิศทางการแพทย์ไม่ได้เกิดจากเครื่องมือเท่านั้นแต่เกิดจากคนที่ทำงานด้วยหัวใจจึงได้รวบรวมแพทย์ ผู้ชำนาญเฉพาะทางในหลากหลายสาขา เช่น ศัลยกรรมกระดูก และข้อเวชศาสตร์ฟื้นฟูเวชศาสตร์ การกีฬาและด้านการดูแลรักษาด้วยโภชนบำบัด เพื่อให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้ครอบคลุมตั้งแต่ต้นจนกลับไปมีคุณภาพชีวิตที่ดีศูนย์กระดูกและข้อของโรงพยาบาลวิมุตออกแบบด้วยแนวคิด Full Loop Care ที่รวมทุกขั้นตอนไว้ที่เดียว เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกปลอดภัย และประสิทธิภาพสูงสุดในการฟื้นตัว โรคกระดูกและข้อส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุ หรืออายุที่มากขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพฤติกรรมซ้ำๆในชีวิตประจำวันที่ทำโดยไม่รู้ตัว ซึ่งทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่อรับแรงกดซ้ำๆจนเกิดการอักเสบเส้นเอ็นตึงและข้อเริ่มสึกหรอศูนย์กระดูกและข้อของโรงพยาบาลวิมุตพร้อมดูแลรักษาทุกข้อตั้งแต่กระดูกคอถึงเท้าทั้งโรคข้อเสื่อมโรคกระดูกพรุนหมอนรอง กระดูกทับเส้นประสาทเอ็นอักเสบไหล่ติดรวมถึงอุบัติเหตุ จากการเล่นกีฬา ทั้งยังมีแพทย์เฉพาะทางสำหรับกลุ่มมะเร็งกระดูกและโรคกระดูกในเด็ก การดูแลผู้ป่วยในศูนย์กระดูกและข้อของโรงพยาบาลวิมุตจะเน้นการตรวจคัดกรองในผู้ป่วยแต่ละรายตามความเหมาะสม เช่นการตรวจมวลกระดูกการปรับท่าทางในชีวิตประจำวันอีก ทั้งยังมีบริการ telemedicine สำหรับผู้ที่ต้องการปรึกษาแพทย์เบื้องต้น ซึ่งเป็นการดูแลที่แม่นยำ และลดการผ่าตัดที่ไม่จำเป็น การมีสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูกและข้อที่ดีในระยะยาว ต้องมาจากการคืนสมดุลให้ร่างกายคือการขยับให้ถูกวิธีออกกำลังกายสม่ำเสมอพักผ่อนให้เพียงพอและหลีกเลี่ยง กิจกรรมที่กระตุ้นการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อซ้ำๆทุกวันการเคลื่อนไหวอย่างเหมาะสม จะช่วยกระตุ้นให้กระดูกและกล้ามเนื้อแข็งแรงอยู่เสมอสุขภาพที่ดีไม่ควรเริ่มจากยามป่วยแต่ควรหันมาเคลื่อนไหว ร่างกายและเลิกพฤติกรรมเนือยนิ่ง sedentary lifestyle ตั้งแต่วันนี้พร้อมสังเกตอาการปวดอยู่เสมอเพื่อจะได้เข้ารับการรักษาได้อย่างทันท่วงที ศูนย์กระดูกและข้อของโรงพยาบาลวิมุตมีการนำเสนอระบบรักษาที่ครบครันสำหรับโรคกระดูก และข้ออาทิเครื่องเอ็กซเรย์ดิจิทัลความละเอียดสูงแบบ Auto Stitching X-ray สำหรับตรวจภาพแนวยาวของกระดูกสันหลังทั้งแนวเครื่องตรวจวัดความหนาแน่นของกระดูกและองค์ประกอบร่างกาย Bone Mineral Density Whole Body Composition Scan เครื่อง MRI เพื่อสร้างภาพโครงสร้างกระดูกและข้อต่ออย่างละเอียด เพื่อระบุสาเหตุของอาการปวดได้อย่างตรงจุด ศูนย์กระดูกและข้อของโรงพยาบาลวิมุตเน้นการผ่าตัดส่องกล้องแผลเล็ก ซึ่งช่วยลดความเจ็บน้อยคนไข้ฟื้นตัวไวรวม ถึงให้ความสำคัญกับ Personalized Orthopedic Care โดยทีมแพทย์จะออกแบบแผนการรักษาให้เหมาะกับสภาพร่างกาย พฤติกรรม และความต้องการของผู้ป่วยแต่ละรายผู้ป่วย จะได้รับการติดตามผลอย่างต่อเนื่องทั้งก่อนและหลังการรักษา อีกทั้งเข้ารับการฟื้นฟูในศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู Rehabilitation Center และศูนย์ดูแลต่อเนื่อง Transitional Care Ward ที่มีทีมสาขาวิชาชีพครบทุกสาขาดูแลอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้ยังมีการดูแลโดยนักกำหนดอาหารที่เข้ามาช่วยวางแผนโภชน